สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ช่อง YouTube แอดทอนนักคำนวณอยู่ในขณะนี้ทั้งสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับสมาชิกนะครับผมจะพาสมาชิกนะครับมาวันนี้วันที่สิบห้าแล้วนะครับพรุ่งนี้หวยก็ออกนะครับ วันนี้ผมถือโอกาสมานะสรุปสามตัวบนสองตัวบนสองตัวล่างไปพร้อมๆกันเลยในบินเดียวกันเหมือนทุกๆงวดนะครับใครที่รอชุดสรุปบนล่าง นะครับก็เข้ามารับชมกันในคลิปนี้ได้เลยนะครับผมจะเขียนจับเป็นตัวเลขให้มาเหมือนเดิมนะครับ พร้อมนำสูตรที่ผมจะจับสรุปเนี่ยมาให้สมาชิกได้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับสูตรมันเยอะนะครับตั้งแต่หวยออกวันที่หนึ่งนะครับจนมาถึงวันที่สิบห้านี้ก็โอ้ลงวันละคลิป ลงวันละสูตรสองสูตร สูตรมันเยอะฉะนั้นก็ใครที่บอกปวดหัวกับสูตรไม่รู้จะเอาสูตรไหนดีก็ นะฮะมา ดูในคลิปนี้จบเลยฮะ คลิปเดียวนะครับสรุปบนล่างนะครับ เอาก่อนที่จะเข้าไปดูชุดสรุปนะครับ ผมก็จะมาเน้นบนล่างให้ด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากช่องผมด้วยกันแล้วกันนะสมาชิกนะช่องแอดทอนนักคำนวณฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยกันแล้วกันแล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งเพื่อที่ท่านจะได้รับการแจ้งเตือนเกี่ยวกับคลิปใหม่ๆที่ผมจะลงต่อไปด้วยนะครับเอามาฟังคำเตือนทางช่องฮะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะฮะไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นทุกๆข้อมูลนะครับให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับทุกๆข้อมูลให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางให้สมาชิกแยกแยะวิเคราะห์ด้วยตัวท่านเองถูกผิดกราบขอโทษขออภัยนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดู อันนี้วิ่งล่างแม่นๆนะต่อจากงวดที่แล้วนะสูตรนี้นะครับได้แปดกับเก้าสูตรนี้นะครับจะเอามาเทียบกับสูตรนี้วิ่งล่าง นะครับมันชนกันทั้งสองสูตรเลยอ่ะเดี๋ยวมาดูกันวิ่งล่างกันก่อนนะครับใช้จริงนะครับ เดี๋ยวมาเทียบชนกันทั้งเก่า ทั้งใหม่นะครับ อ่ะงวดแรกนะวิ่งล่างสองตัวมาหนึ่งตัวนะครับ สูตรได้เก้ากับศูนย์มันออกเก้าศูนย์เลยมาทั้งสองตัวเลยนะครับ เก้าศูนย์ วิ่งล่าง สูตรนี้จะเป็นสูตรใหม่นะครับ สูตรที่ผมกำลังคำนวณอยู่เนี่ยแต่ผมใช้จริงเพราะมันไปชนกับสูตรเก่าทั้งสองตัวเลยนะครับเดี๋ยวผมจะเทียบชนให้นะครับ งวดที่สองสูตรได้หกกับเจ็ดนะครับผลออกเจ็ดเก้านะครับ เจ็ด ก็มาที่หลักสิบล่าง ถูกงวดที่สอง เอาไปต่อกันงวดที่สามฮะงวดที่สามสูตรได้หนึ่งกับสองผลออกหนึ่งเจ็ดนะครับ หนึ่ง ครับก็มาที่ หลักสิบล่าง ถูกงวดที่สามมาได้ทุกหลักนะครับ สองตัวมาหนึ่งตัว อ่ะงวดที่สี่ฮะสูตรได้เก้ากับศูนย์นะครับผลออกหกศูนย์ศูนย์ก็มาที่ นะครับ หลักหน่วยล่าง ถูกงวดที่สี่ เอางวดที่ห้างวดที่ผ่านมานะสูตรได้สี่กับห้าผลออกสี่สองนะครับก็สี่ฮะ ครับ มาที่หลักสิบล่าง อ่าสูตรนี้เป็นสูตรใหม่นะครับสูตรใหม่นะครับลงให้งวดแรกเดี๋ยวมันจะไปเทียบชนกับสูตรเก่าให้ อ่านี่ฮะวิธีทำนะครับแคปสูตรไว้ วิ่งล่างสองตัวมาหนึ่งตัวใช้จริงในงวดนี้นะครับนำหลักแสนหนึ่งครั้งบวกสิบล่างหนึ่งครั้งบวกร้อยสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้งบวกกันได้เท่าไหร่บวกแปดคงที่เอาบวกกันดูห้าสี่ลงท้ายเลขเก้า เก้าบวกหนึ่งลงท้ายเลขศูนย์นะศูนย์บวกแปดคงที่ก็ลงท้ายเลขแปดฮะแปดบวกเพิ่มไปหนึ่งได้เลขเก้าอ่ะงวดนี้ผมใช้จริงก็คือวิ่งล่างแปดกับเก้านี่แหละฮะสมาชิกนะตามสูตรนี้เลย นะครับอ่า แปดกับเก้าเด้อสมาชิกเด้องวดนี้ถ้าใครคิดว่าดับก็มองผ่านได้นะครับ ส่วนตัวผมเด่นนะชนกันทั้งเก่าใหม่เลยแปดกับเก้านี่ นะ ลงให้งวดประจำวันที่นะครับสิบหก ทับหกทับหกเจ็ดนะงวดวันพรุ่งนี้นะครับ อันนี้สูตรสูตรใหม่นะครับเจ็ดเอ้ยแปดกับเก้าวิ่งล่างนะครับอันนี้เป็นสูตรเก่านะต่อจากงวดที่แล้วสูตรเก่านะ สองตัวมาหนึ่งตัวงวดที่ผ่านมานี่ผมลงจริงให้งวดแรกนะงวดที่ผ่านมานะลงจริงให้งวดแรกสูตรได้หนึ่งกับสองผลออกสี่สองสองเข้ามาที่หลักหน่วย นะงวดนี้นะครับลงจริงเป็นงวดที่สองสำหรับสูตรนี้ได้แปดกับเก้าอันนี้สูตรเก่าได้แปดกับเก้าอันนี้สูตรใหม่ได้แปดกับเก้าฉะนั้น นะคนละสูตรกันนะนะสมาชิกนะคนละสูตรกันนะครับ ชนกันที่แปดกับเก้าทั้งสองสูตรเลยฉะนั้นเอาแปดกับเก้านี่เลยฮะสมาชิกนะเอาสองสูตรนี้เลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาจับ คัดสรุปล่างใช่ไหมฮะอ่าเดี๋ยวมานะครับ เด่นล่างกันก่อน อ่าเขียนตัวเด่นไว้ก่อนนะฮะเดี๋ยวลืมนะฮะเมื่อกี้นี้คำนวณได้แปด อ่ากับเก้านะฮะตัวเด่นล่างนะครับ อันนี้ตัวเด่นบนนะครับเด่นบนเดี๋ยวไปดูเด่นบนกันต่อนะครับ อันนี้เด่นอันนี้เด่นบนอ่ะทีนี้ ไปดูสูตรนี้กันนะสูตรนี้งวดที่ผ่านมานี้หลุดนะครับสูตรได้ศูนย์หนึ่งแต่ผมชอบนะผมชอบสูตรนี้ นะครับ ผมถึงจะหลุดแต่ผมก็ยังใช้จริงนะครับ งวดที่ผ่านมาออก นะครับห้า เก้าสามวันนี้ผมจะใช้สูตรเก่า ทั้งนั้นเลยนะครับจะใช้สูตรเก่าถึงจะหลุดแต่ผมก็ยังใช้สูตรเก่าอยู่อ่า หลุดนะครับ ผิดลงจริงให้สองงวดอ่างวดนี้ได้เลขตัวไหนเนี่ยฮะไปดูวิธีทำ เป็นสิบบนนะครับเป็นสิบบนวิธีทำฮะ นำหลักหน่วยสามตัวท้ายครั้งที่หนึ่ง หนึ่งครั้งมาบวกหลักสิบ สาม ตัวท้ายครั้งที่สอง หนึ่งครั้งบวกหลักหน่วยสามตัวท้ายครั้งที่สองอีกสี่ครั้งบวกกันได้เท่าไหร่บวกหกคงที่ ครับเอาบวกก็ดูหนึ่งบวกสามลงท้ายเลขสี่ สี่บวกสี่ลงท้ายเลขแปด แปดบวกสี่ลงท้ายเลขสอง สองบวกสี่ลงท้ายเลขหก หกบวกสี่ลงท้ายด้วยเลขศูนย์ ศูนย์บวกหกคงที่ฮะก็ได้เลขหกฮะหกบวกเพิ่มเป็นหนึ่งได้เลขเจ็ด เจ็ดบวกเพิ่มเป็นหนึ่งได้เลขแปดอ่ะงวดนี้ผมใช้สูตรนี้เลยนะงวดที่ผ่านมาหลุดใช่ไหมหลุดแต่ผมก็ ชอบฮะหกเจ็ดแปดมันชนกันหลายสูตรนะฮะอ่าหกเจ็ดแปดนะครับกอดไว้แน่นๆเลย ถ้าสูตรมาเดินดีหลุดแล้วมันต้องมาอีกฮะนะครับ หกเจ็ดแปดผมว่ามันต้องมาอีกนะครับ อ่าพิจารณาลงจริงให้งวดที่สามงวดนี้นะครับจะมาไหมงวดประจำวันที่ สิบหกทับหกทับหกเจ็ดอันนี้บนนะครับ ผมเขียนไว้ให้แล้วนะหกเจ็ดแปดอ่าผมใช้จริงนะผมวางไว้ที่หลักหน่วยนี่หกเจ็ดแปดนะครับ อ่า ทีนี้ ครับ มาดูสูตรนี้สูตรนี้ชนกันที่เลขหนึ่งสี่สูตรเลยผมวางเลขหนึ่งเนี่ยไว้ที่หลักสิบบน นะครับ อันนี้สูตรเด่นแม่นขั้นเทพฮะหลังจากหลุดนะผมลงให้หนึ่ง สอง สาม สี่ งวดนี้งวดที่ห้าฮะได้แปดเก้าศูนย์นะครับแปดเก้าศูนย์มาชนกับตัวนี้ฮะเลขแปด นะฉะนั้นเน้นไปที่เลขแปดนะงวดนี้บนเน้นไปที่เลขแปดกับเลขหนึ่งอ่ะเลขแปดกับเลขหนึ่ง นะครับเน้นไปที่เลขแปดกับเลขหนึ่งอันนี้หลักหน่วย ชนสองสูตรชนกันที่เลขแปดนะครับผมเน้นหลักหน่วยไปที่เลขแปดนะครับอันนี้สูตรเก่านะครับวิ่งบนงวดที่ผ่านมาได้เลขห้างวดนี้ได้เลขแปดฮะฉะนั้น นะครับ เด่นแปดเนี่ยชนเจ็ดแปดเก้าอีกอันนี้หลักหน่วยงวดที่ผ่านมาไปข้างบนเลย ชนเจ็ดกับแปด อันนี้บนตัวเดียวหนึ่ง อันนี้ครบอ่ะทีนี้ก็ มาฮะจับเลยนะสมาชิกนะผมได้ทำไว้เรียบร้อยแล้ว ครับบนนี้หนึ่งกับแปดนะครับ <coughs> เด่นหนึ่ง กับแปดนะครับ อ่ะจับคู่ฮะ ผมจับแบบเอาหนึ่ง สอง สามเนี่ยฮะมาจับกับหก เจ็ด แปดก็ได้เก้าชุดนะครับจับหมดเลยนะครับ หนึ่ง หกนะครับ หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปดนะครับ สอง หก สอง เจ็ด สอง แปดนะครับ สาม หก สาม เจ็ด สาม แปดนะครับไม่ตัดดับนะครับใครดับตัวไหนก็ไปตัดเอานะครับผมจับหนึ่ง สอง สามมาจับกับหก เจ็ด แปดนะครับสามตัวบน นะครับ สองชุดฮะเจ็ด หนึ่ง หกฮะกับ เจ็ด หนึ่ง แปดอ่ะสองชุดนี้นะที่ผมเน้น ล่าง นะครับล่างผมเน้นห้าชุดนะครับ แปด หนึ่ง นะครับ แปด สามนะครับ แปด เก้านะครับแล้วก็ เก้า สองนะครับกับ เก้า สองกับ เก้าสองกับแปดเจ็ด นะครับ ตามนี้เลย นะครับ แปดหนึ่งแปดสาม แปดเจ็ด แปดเก้าเก้าสองอ่ะห้าชุดนะครับผมเน้นนะล่างผมเน้นไปที่แปดหนึ่ง นะฮะล่างเน้นไปที่แปดหนึ่งกับเก้าสอง นะครับ ตัวเด่น นะครับ บนนะครับ สามตัวบนก็เจ็ด หนึ่งหกอ่ากับเจ็ดหนึ่งแปดสามตัวบน เด่นบนก็คือหนึ่ง กับแปด อ่าผมเน้นไปสี่ชุดฮะจากเก้าชุดเน้นให้แค่สี่ชุดนะครับ หนึ่งหก สองเจ็ดแล้วก็หนึ่งแปด นะครับหนึ่งแปดแล้วก็อะไรอีก สามแปดอีกชุดตัวหนึ่ง อ่าหนึ่งสองสามสี่นะฮะสี่ชุด บนสามตัวสองชุดล่าง ห้าตัวเน้นไปสองชุดนะครับ งวดประจำวันที่นะครับ สิบหกทับหกทับหกเจ็ดอ่ะรอลุ้นกันครับ จะมาไหมนะช่องนะครับ แอดทอนนะครับ นักคำนวณ ขอให้สมาชิกทุกๆท่านนะ เฮงๆปังๆนะผมเน้นตามนี้เลยนะฮะใครชอบจัดไปใครไม่ชอบมองผ่านขอบคุณที่ติดตามขอบคุณครับ